ระวังโอเคไหมอย่างนี้น่าจะลองดูเพลย์เซ e ดีกว่าเพราะว่าเราจะต้อง acting เออมันจะมันจะค้างนานเกินใช่ค้างนานเกินอะพอส์ะเเดี่ยวมาช่ก่อนเลยอดูตาวก่อนตาวก่อนน้มาตาไม่หนึ่งนะตาอไม่ไม่หนึ่ง Yes นะลังรูปก่อนนะครับตาอมา ไม,ไม่ทำยังดีส oui ักล er e. ัวกลวกลัวไม่ทำไม่ทำดีซดีสักลัวโอ้ยยังยัง้เฮ บางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจนต้องพิจหวังก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักได้การไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ ăn thang đi ăn thang đi ăn thang đi ăn thang

และมีความหม,มายไม่จริงจริงอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่คือยิ้มได้เรื่อยมาหากจ,จะต้องทิดงหวังก็ไม่เสียใจ ให้มันเหมือนอินพรไวส์จริงๆอย่าให้เหมือนของเจมสเข้าใจไหมไม่เหมือนตั้งใจอันนี้อันนี้มันตั้งใจไปเย yeah, <yeah>, yeah. มันดูตั้งใจอ่ะเยยยอาจจะแบบว่าใส่ลมหน่อยก็ได้นะครับคราวนี้สนุกได้อีกเต๋าครับคุ้วายังคุกมันยังอีกอ่ะอีกอ่ะ ย่าน้อยฉันก็ได้รักเธอรักนเด้อตัดตัดคำหน่อยรักด้วยการไม่ควางอะไรรู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ต้องการอะไรจากนั้นน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะในบางครั้งอาจจะจะบ,บางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจก็ hey, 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 hey. ได้นะเออเอาแบบให้มันเป็นฟิลอะดูเป็นฟิลฟิลแบบฟิลอินปรไวส์ไม่ใช่ฟิลตั้งใจอะครับเออโอเคขออีกรอบหนึ่ง ลองดูลองดูเผื่อแบบสนุกอารมณ์มาลองลองกระโดดดิลองนี่เผื่อไว้เผื่อไว้แต่ไม่ต้องกระโดดก็ได้ไงแต่มองแล้วมันน่าจะกระโดดเนาะดิวอยู่แล้วเออลองดูเราถอยอีกไหมให้เขาเผื่อเขาเจอโอเคจะยิ้มเสียงตัวเองไหมนั่นอ่ะเพลง

ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นน้อยฉันได้เรียนรู้ที่เข้าใดทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่แต่มีความหมายมากไม่จริงระวังนะอย่าอย่าเอามือปิดไม้อย่างงี้นะลกูกเออจะไม่ได้ยินความพยายามที่ทำ เพื่อเธอจะขอต่อไปแค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมาก็ชื่นใจหากในวันพรุ่งนี้เธอจะต้องตองลงคงจะคุ้มค่ามากมายหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจอย่น้อยฉันเคยได้รับ เธอรับไม่ได้ไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ในบางการอะไรที่นั้นอย่งน้อยฉัน บางทีไม่เคย,ยิิมได้เลยมาหากจะต้องคิดหวังล้งไม่เสียใจเห็นไหมพอกระโดดปั๊บม <futur> ัน <teor> มีแบบนิดนิดอ่ะที่มันจะไม่ค่อยลงอ่ะยิงน้อยฉันตอนกระโดดมาทางเนี้ยไปตั้งแต่คำว่าไอ้นี่เลย หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตอกลง<น>แต่ตอนนะี้หากในวันหากในวัน,นพรุ่งนี้เธอจะ,จะตอบตอกลง <c oughs> คงจะคุ้มค่ามากมายหากเธอต้องคิดวังก็ไม่เสียใจโค้ชสุดท้ายอีกน้อยฉันเคยได้รักเธอรักที่ได้รักรมันยาวไปรู้เปล่ารักรัก,รก ตัดนอ,อ,อยเธอเธออน้อยฉันเคยได้รักเธอ,เอ,อรักได้การในวังอะไรออก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ออไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นยิงน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจออทุกนาทีที่ฉันมีเธอ บางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่ก็ยิ้มได้รื่ยมาหากจะต้องผิหวงก็ไม่เสียใจเออเท่แล้วเแล้เทแล้วเอาไว้เท่แล้วชอบแล้วอ่มันต้องเต้นเยอะกว่านี้นะครูว่านะตอนนี้เหมือนถ้าเกิดมันจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะเต้นเยอะกว่านี้เวลาที่มันฟิลคนเยอะๆแล้วถ้าเต่าอารมณ์มา เราต้องลองนึกจินตนาการตอนนั้นดูให้มันบวกเข้าไปอีกเพราะครูมันเหมือนว่ามันก็ยังเต้นไม่สุดว่ะไม่ใช่ครูจะบังคับให้เราเต้นแต่ว่าด้วยฟิลเราวันพวกนี้มันน่าจะเยอะกว่านี้ป่ะใช่ไหมคะ<ว>ชาคนดูเจอเอ,อมองจากอย่างนี้แล้วโดนทั้งพุกแน่เลยใช่เขาอยากเล่นก <c oughs> ับเขาใช่ครูว่าต้องโดดเยอะกว่านี้ขอสุดท้ายขอรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมาอาชามาไปลองจินตนาการดูนั่งลององเงี้ยเราเสียไปที 哦，买米了是